มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานเด้อตาพ้อยเด้อ ป้านคันแทนานะเฮ็ดแบบนี้เนาะ
เอาปัดผู้ไปใกล้ย่อย
บ่
บอกเท่านี่ละ
ให้บอกผู้ใดโอ้เฮ็ดตาบพี่น้อง อันบ่แม่นของเฮาเด้อของเพิ่น
ตำปน
สวัสดีค่ะ พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง มาป้านคันแทนาอีกแล้วค่ะพี่น้อง งวดก่อนก็มันบ่อยู่เนาะ บัดทีนี้เพิ่นว่า มีเทคนิคแบบใหม่สิมาป้านคันนาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แบบอยู่หมัดเด้เพิ่นว่า แบบอยู่หมัดเลยไม่ขาดอีกว่าซั้นพี่น้อง มาเบิ่งเด้อทีมงานของเราจะป้านคันนาแบบใหม่ แบบเก่ามันบ่อยู่พี่น้อง จ้า มาเบิ่งเด้อติดตามนำกันจ้า เทคนิคใหม่เพิ่มเติมคือ มีเฟืองนะบ่เอาเฟืองมาใส่เนาะบัดนี้เนาะ
ครับ แม่นเอาเฟืองมาใหม่ครับ
แบบอยู่หมัดเนาะ เอาแบบอยู่หมัดบ่ขาดอีกแม่นบ่ โอ้ยจังไหนจังไหนจังไหน
งวดนี้เอาแท้งวดนี้เอาแท้
มื้อนี้เอาแท้เนาะ เอาให้อยู่หมัดเด้อบัดนี้เด้อ
เฟืองมาครับ
เอาเฟืองมาใส่ก่อนเนาะ ตอหลักคือเก่าบ่
ต่อหลักคือเก่าครับนี่ไม้เตรียมไว้แล้ว
ตอหลักคือเก่าพี่น้อง มาดูเด้อ ทีมงานคุณภาพของเรา มีเทคนิคแบบใหม่เด้อมาป้านคันแทนานี่พี่น้อง โอ้ย
ยางเบิ่งกระเทียนหน้าขาดแล้วจังหม่อง เจ๊ก
ทีมงานของเรา
มันเจ๊กแล้วมันมานับเบิ่งดินเนี่ย
นี่แล้วนะทั้งคุณน่ะ
โอ้ย นี่ค่ะอุปกรณ์
หมองเก้านั่นครับ
อุปกรณ์เต็มรถเลยค่ะ ดินกับขนมาจากบ้านคือเก่าค่ะพี่น้อง อืมเป็นจังไดเอฟ
ไม้เป็นน้ำพริก
เอฟสู้ไม่สู้เอฟ
เตรียมอยู่ เตรียมสู้อยู่แล้ว
ผู้บ่าวประจำทีมนี่ สิได้เมียคลิปนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อ คือขยันคักแท้เจ้านั่นรอบได้ก็มาป้านเนาะแค่แท้นี่เนาะ เออ จะได้เมียบาดนี้ล่ะพี่น้อง บ่าวเอฟเด้อ ผู้บ่าวประจำซอยประจำทีมนี่ เบิ่งพี่น้องอุปกรณ์ก็เต็มรถ มามาพี่น้องตามมาดู ป้านคันไถนารอบสองนี่
ขอทางหน่อยครับ
เทคนิคเทคนิคแบบใหม่เนี่ยมาเบิ่ง เดี๋ยวเด้อหลีกกันสิตกคันแท่หน้าละเด้อบัดนี้พี่น้อง คันหน้าก็หก อย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ถึงเวลาตัด <laughs> ยังบ่ถึงเวลาตัดพ่อใหญ่แตน เขาว่าหน้าเจ้าน่ะคือหกเถอะมันก็ขาดนั่นแหล้ว บ่ตัดจักเทื่อนี่นะ มันสิตัดอยู่บ่
ตัดอยู่
เอ
เดี๋ยวก็ตัด
อ เขาเจ้าว่าคันหน้าเจ้าหกหกบุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่แตนข้ามไปพุ่นกันเด้อ อ่า เอา เอา ป้าน
มันลง
เอาดินมาใส่บ่บัดนี้
ที่ใส่
พี่น้องอากาศมื้อนี้ก็ดีดีพี่น้อง ลมโชยเย็นสบาย ให้พี่น้องดูวิวเด้อนาตีนภูเนี่ยค่ะ อากาศดีมากยามเช้าค่ะ เอ้าจักได้บาทนี่ เอาเฟื่องลงก่อนบ่ เฟื่องควะควะใส่ก่อนเนาะ
ก็รักเสียอีก
เทคนิคแบบนี้ก็เข้าท่าอยู่เด้เนาะพี่น้องเออเข้าท่าเข้าท่า
ก็รักดีนะ มาคันฟืนอยู่
เข้าท่าอยู่พี่น้องเพราะเฟืองมันเบา
ไม้มันเหมิด
เฟืองมันเบาเฮาดีก็แบกดินได้เนาะพ่อใหญ่แตนเนาะ เออ แนวคันนาเฮาอยู่ไกลทางไหมพี่น้อง ถ้าอันคันนาผู้ใดไกลหนทางให้เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันเฮามัวแต่แบกดินเข้ามานี่
เฟื่องนะบ่
มันบ่ไหวมันหนักเด้อพี่น้อง
มันเอาไม้นะมา
นี่ล่ะค่ะ เอาเฟืองมาตันใส่ก่อน เฮาเมาแต่เอาดินมาเทใส่นี่มันบ่ไหวเนาะ มันแบกมันไกลแม่นบ่
เฟื่องเป็นโคนบ่นะเออเอามาก็ได้โคนนั่นน่ะ
นี่จ้าพี่น้องเบิ่งเด้อ เออ แบบนี้ก็เข้าท่าดีเด้พี่น้อง จ้า เนี่ย เอาเฟืองมาควะใส่บ่พ่อใหญ่เต็น
เฟื่องมัน
เอาเฟืองมาตัน
ตั้งใจเลยแหละ
อ๋อ ทำพื้นที่ให้มันเรียบก่อนเนาะ ทำพื้นที่ให้มันเรียบก่อน แล้วก็ค่อยจังเอาเฟืองใส่พี่น้อง เอาเฟืองอัดอัดใส่ ตันดินไว้อะนะพี่น้อง
ไม่ไม่ตก
อืม เฮาตอกไม้แล้วก็เอาเฟืองมาใส่เนาะ เทคนิคแบบใหม่พี่น้อง เอาปรับใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แนวไอ้ คันนาผู้ใดไกลหนทางแบบนี้นะ ต้องเอาเฟืองมาซะก่อนพี่น้อง เฮาเมาแต่เอาดินแบกมาใส่มันบ่ไหวเด้มันหนัก จ้า ต้องเอาเฟืองก่อนบ่ตาพ้อย
ครับผม
โอ้ยรอบนี้คักมันเบาแม่นวะ
แม่
นาน คักคักบาด
ไม่ได้ยกรถน้ำงวดเนี่ย
น่าคักคัก แบกเฟืองดีกว่าแบกดินเนาะตาพ้อยเนาะนานละมันเบา เออ ก็บ่บอกกันแต่ตั้งกี้ก็ได้เนาะ มันฉุกเฉินบ่ เออเออเอาเอาเอา จ้าเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เอาเฟืองมาตันซะก่อน แล้วจั่งค่อยเทดินใส่นะพี่น้องนะ ประหยัดดินแหม แนวคันนาเฮาก็เฮาขุดหลายก็บ่ได้เด้ พี่น้องแปลงข้างเคียงเพิ่นสิว่าเด้ขุดคันนาเอาแต่ดินใส่น่ะแม่นบ่พ่อใหญ่แตน
แม่
เออ นะนะ พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ จ้า นั่นล่ะ ตันดินไว้แล้วก็เอาดินมากระเทเลยบาดทีนี้ เออ เฟืองนี่ก็คักเนาะ เครื่องทุ่นแรงดีอยู่เดะ มันเบาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเมาแต่แบกดินมาน่ะมันบ่แม่นแนวเด้อพี่น้อง แอวหักบาดทีนี้ อืม จ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะ อ้าว สู้ๆ ทีมงานของเราคือเก่า อ้าว แบกมา เทคนิคใหม่ก็คือเปลี่ยนจากกระสอบแม่นบ่พ่อใหญ่แตน เปลี่ยนจากกระสอบเนี่ยเอาเอาเฟืองมาวางใส่ก่อนเนาะ มันเบาเนาะ แนวคันนาเฮาน่ะมันไกลทางอะพี่น้อง จ้า
ยาก
มาเบิ่งทางมันก็ยาก แบกมาคันนานี่ก็สิว่าสิล้มแล้วเดะพี่น้องเอ้ย ตกคันแท่นาแล้วเดะนี่ จ้า เอาเฟืองแนวมันเบาเนาะมาซะก่อน บัดทีนี้อะเทดินใส่หน้ามันก็สิใช้บ่หลายเนาะ เออ อ้าวอ้าวอ้าวแบกมาลุงบิ๊ก บ่าวอูดคือเก่าค่ะ ทีมงานของเรา
มีคนติ่มเฮาเด้อมื้อนี้ฟ้าวขึ้นหินใส่โม่ยัดแรงไว้เลย
ผู้ใดทีม
ลุงหมิงครับ
โอ้ย ไม่รักกันจริง
ฟ้าวขึ้นหินยังไว้เลยมื้อนี้
ไม่รักกันจริงนะตาพลอยเนาะ
เดินขึ้นรถก็บ่ขึ้น
ว่า ว่าบ้านคันแท่หน้านี่แล่นหนีโลดบ่ เอ
ยอมรถ้เพิ่นว่า
ย เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาเอาเฟืองมาใส่นะ มันเบาน่ะน่ะ ให้เพิ่นแล่นหนีโลด เออ อ้าวพ่อใหญ่แตนก็ผู้จัดการหน้างานนะคะ อ่า จัดการหน้างานให้เรียบร้อยนะคะ เอาสิเฮ็ดแบบดีแบบนี้เนาะ เพิ่นก็ทำการเหยียบค่ะ เหยียบดินลงไปให้แน่นๆนะคะ เทคนิคป้านคันไถนาแบบใหม่จ้า เอาเอฟ สู้เอฟ สู้ไหมเอฟ สู้ไหม สู้บ่ โอ้ย เสียงคืออ่อยแท้มันสู้จั่งใดเดี๋ยวนี้ คือเป็นตาเมื่อยแท้ โอ้ย ผู้บ่าวนี่เนาะ ผู้บ่าวประจำทีมของเราค่ะ บ่าวเอฟ อากาศดีดีพี่น้อง นาตีนภูค่ะ บรรยากาศนาตีนภูเย็นสบาย เย็นสบายชาวนาคือเขาว่าน่ะเนาะ คือสิอยู่หมัดเนาะพ่อใหญ่แตนบัดนี้เนาะ
อยู่แล้วบ่
อยู่ล่ะเนาะ อืม แต่ว่าถ้ามันขาดก็มาป้านอีกเนาะ ถ้าเราบ่ป้านมัน
ขาดกับป้านนี้
มันบ่มีน้ำใส่ปุ๋ยเด้เนาะพ่อใหญ่แตนเนาะ
แม่นแล้ว
อืม พ่อใหญ่แตนข้อยก็เก่งแท้เดะ เฮ็ดนานี่ โอ้ ผู้จัดการนาเนี่ยค่ะ คัก นะคะ สู้ไหมพ่อใหญ่แตน
สู้สู้
เออ เสียงคือ คือบ่เป็นตาสู้แท้ <laughs>
ไหน
เจ้าเจ้าเอฟแดดมาแล้วบาดทีนี้บ่มีฝนมันแดดเด้อบาดนี้พี่น้อง
มันแล้วบัดนี้
แดดเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย แดดกับฝนสิเอาหยัง
เอาแดดเนี่ยครับจะบ่อยู่รถ
แดดกับฝนสิเอาหยัง
เอาแดดครับจะบ่ได้อยู่รถ
เอาแดดบ่ตะพ้อยบ่ โอ้ สุกรถอากาศเย็นได้เนาะฝนลิ้นเด้ เอาแบบใด เอาแบบเหงื่อแตกบ่ <laughs> ตาพ้อยบอกว่าอากาศแบบนี้สบาย ป้านคันนาได้สบาย
แม่นหนึ่ง
แนว แนวจังเฮาบ่ฟ้าวใส่ฝนเนาะพ่อใหญ่แตนเนาะ อืม ตะกี้ฟ้าวย้านรถออกบ่ได้น่ะนะ บัดทีนี้เฮาค่อยค่อยป้านไปเรื่อยๆบ่ต้องใจร้อนน่ะนะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วปล่องนี้นะคะ
เอาไม้มาได้เด้อผู้หนึ่ง
มีเทคนิคดีๆมาฝากพี่น้องนะจ๊ะเด้
ไม้มาแน่ผู้หนึ่ง
อ เอาเฟืองมาตันไว้แล้วก็เอาดินมาใส่พี่น้องเนาะ เออ เฮ็ดแบบนี้ก็คักอยู่เดะมันเบา เฮาเมาแต่แบกดินมาใส่นี่บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ปล่องนี้แล้วแล้วค่ะพี่น้องไปเบิ่งปล่องใหม่ อืม คือสิคักอยู่เดะพ่อใหญ่แตนบัดนี้เอาเฟืองมาใส่แล้วค่ะเนาะ อืม เข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง เหยียบแน่นๆเนาะ เหยียบแน่นๆพี่น้อง อืม เฟืองตันไว้แล้วก็เหยียบแน่นๆ ใกล้สิแล้วล่ะบ่พ่อใหญ่แต้นปองนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เย็บให้แน่นๆเลย รอบนี้เอาให้อยู่หมัด เรามีเทคนิคใหม่แล้ว อ่า โอเค ปองนี่ก็สิแล้วแล้ว เครื่องทุนแรงเราก็เป็นเฟืองนี่ล่ะเนาะพ่อใหญ่แตนเนาะ เราคือบ่คิดบ่ได้แต่ทีแรกเนาะ เออ
พ่อยังกลับกัน
นั่งนั่งไม่
เอาอีกว่า
เทนี่จักหน่อยจักกระสอบหนึ่งบ่
เท่ได้บ่
เทเลยบ่เทเทอะ
สอง โอ้
เอามาอีกกระสอบหนึ่งเนาะ เอามาอีกกระสอบหนึ่งจ้ะ
รู้สึกต่างมา ตาก็
เออ อ่ะ อ้าว ผู้บ่าวอัดท้ายปองนี่มา ผู้บ่าวอัดท้ายพี่น้อง อ้าวเอฟมื้อนี้ใส่บูทบ่
แม่น
โอ้ย บ่าวเอฟใส่บูทแล้วพี่น้อง เป็นตาหัวแท้ได้เอฟนี่แหม รอบก่อนให้ใส่บูทมิได้ เออ รอบนี้เต็มตัวมาอย่างดี ใส่บูทแล้ว อ้าว ไปปองใหม่พี่น้อง ปองนี่ปองใหญ่คักพี่น้อง ปองสุดท้ายแล้ว อืม เหยียบให้แน่นๆ แนวบ่มีผู้ใดบอกพี่น้องเอ้ย ให้เอาเฟืองมาตันซะก่อนเด้อ จั่งซี้ก็ไคแน่เนาะ พากันแบกกระสอบมาจนว่าซั้น ผัดไกลหนทางบัดนี้พี่น้องพู้นน่ะ
ทางเลยแบบไหนจะมา
เออ
เอาไปมันมากเลย
เรียกไว้เป๊ะ
จ้ะ ถ้ามันไกลหนทางนี่เราต้องใช้เฟือง ใส่เฟืองก่อนพี่น้องมาตันมันยังเบา มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานเด้อตาพ้อยเด้อ ป้านคันแทนาน่ะเฮ็ดแบบนี้เนาะ
เอาปัดผู้ไปใกล้จ้อย
บ่ <laughs> ให้บอกผู้ใด
บอกเข้านี่ละ
ให้บอกเฮานี่บ่
แมน
โอ้ย จั่งแม่นคักเนาะ
ที่เมื่อเข้านี่ละมัก
คือคือ คือ <laughs> วัยรุ่นเขามาเฮ็ดนาเนาะ เอา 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 บอกเฮานี่ล่ะเนาะ เออ เอา เอา บอกเฮานี่ล่ะ บอกตัวเองนี่แหละ สิบ่มีน้ำใส่ไร่นาเดะนี่ ใส่ปุ๋ยนี่
ยังบอกเลยที่แห้งดีเนาะมื้อนี้
ปองนี่มัน มันใหญ่คักพี่น้อง เนี่ย เฟืองนี่ก็มีประโยชน์หลายเนาะ ป้านคันแทนาก็ได้พี่น้องเออ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เป็นแนวเลอเป็นแนวเลอผู้บ่าวบ่ ผู้บ่าวหอบแล้วพี่น้องจังว่าบ่ให้เมื่อยผู้บ่าวน่ะเด้เนาะบอกยากเลยผู้บ่าวนี่เนาะ ให้ขึงขังแน่ โอ้อันนี้ล่ะเขาเขา เขาเอิ้นว่าจังไดฮึ เขาเขาลองเด็กใหม่บ่ฮึทีมงานเราเนี่ยลุงข้าวหอมเนี่ยเป็นเด็กใหม่เด้อสำหรับเรานี่เด้อ นั่นละเขาลองแห้งได้ลุงข้าวหอม เออมาร่วมยอดละเจ้านั่น ทีมงานใหม่มัดปะทะใหม่เนี่ย
เดี๋ยวจุ่มน้ำไว้หันเนี่ย ดินนะ
แน่ แนวเขาลองแห้งเพิ่นตัว แน่เขาลองแห้งลุงข้าวหอม
บางคันก็ใส่อีกว่าบางนี่
ลุงข้าวหอมมาแทน
เออเทใส่
อ่า
เทรถแล้ว เทเลย
ลุงหมิงกล้ามหลบใน
เพราะบางนี้มันเลิกก็เทใส่เลยสองสอบสิพ่อ
ลุงข้าวหอมมาแทนลุงหมิง จ้าแล้วแล้วบอกพ่อใหญ่แตน
แล้วแล้ว
เอออ่ะแล้วแล้วปองนี่พี่น้องโอ้ปองนี่ใหญ่คักพี่น้อง จ้าโอ้นี่เด้อมันแล้วแล้วเนี่ยเป็นจังซี่เด้อเอาเฟืองมาตัดแล้วเขาสิเป็นจังซี่เด้อพี่น้องนี่ล่ะโอ้เป็นตะยูหมัดอยู่เด้อพี่น้อง เทคนิคแบบนี้เอาเอาไปใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มันแน่นกว่ากระสอบเลยเนาะพ่อใหญ่แตนเนาะ เนี่ยเนี่ยพี่น้องเหยียบเหยียบเบิ่งโอ้คักอยู่เด้ โอ้คักคักพี่น้องนี่เนี่ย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 นะคะ เนี่ยจ้ะเออนี่ลักษณะ ลักษณะมันเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง นะคะอืม เนี่ยจ้าพี่น้องทีมงานของเรา เสร็จไปแล้วภารกิจ
อันนี้ครับเห็นบ่นี่
ไม่ยัง
ก็ได้เห็ดตาบ
อ้าวอยู่ใส
อยู่ข้าเล่งเขาดิ
โอ้ยเนาะอยู่ซาเล้งมาสั่นว่าไง
ของเขา
โอ้
ครับนี่หามาจะเข้าเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งนะ
จ้ะ โอ้ เห็ดตาบพี่น้องอันบ่แม่นของเฮาเด้อของเพิ่น
ตำปนพอดีแล้วเนี่ย
เอามาถ่ายให้เบิ่งจ้ะเฮ็ดเห็ดตาบหยังตาพ่อย
เห็ดปวกยังพอหอม
เออเห็ดปวกหยัง
เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกหยัง
ปวกตาบปวกแล้วยังตาบอยู่
โอ้ยเห็ดปวกตาบตาบปวกว่าซั่นโอ้ยเนาะ อยู่นี่ล่ะปะปะปะเดี๋ยวเขาเจ้าว่า